สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บุญมากินกาแฟแล้วค่ะ ตื่นกินกาแฟแล้ว ตื่นแต่เช้าเติบอยู่ดอกแต่ว่า กาแฟก็จนสิแล้วล่ะถึงกินถึงเอากับ ผู้ชาย เอาอีกแล้วบางคนคันแขวอีกแล้ว เอากับผู้ชายไปได้วะจี กับผู้บ่าวน่ะพี่น้อง อันมุจอจำมันจำที่ยายบลบอกเรื่องว่า ยายบลเขาไป คุยในกลุ่มมัน หาแฟนต่างชาติบ่ มันสิมีแบบที่ว่ามันเป็นผู้ดูแลกลุ่มอ่ะ มันเป็นผิวดำเด้มันเป็นคนผิวดำเด้ แต่ว่ามันบ่ได้ดำแบบดำเมี่ยงเด้พี่น้องมันดำเพราะกำกา เป็นดำเพราะกำกา มันเป็นนั่นผู้ดูแลกลุ่มที่ยายบลเข้าไป ดี มือหนึ่งมือสองล่ะมันทักมา ยายบลก็บ่ได้เบิ่งมันบ่อันที่ยายบลเคยเว้าสู่ฟังอ่ะ ยายบลก็บ่ได้เบิ่งว่า มันเป็นผู้ดูแลกลุ่มร่วม หรือมันอันใดมันบ่มันทักมา มันก็ทักมาคุยดีดีคุยนั่นคุยนี่ยายบลก็เลยว่า มันเหมือนว่าเฮาเบิ่งโปรไฟล์มันดำๆแม่นบ่โปรไฟล์มันดำๆนั่งขับรถ นี่บ่เลยบักนี่เขาก็อ่านชื่อมันบ่ออกมันบ่ที่แรก อีหยังมาแบบ มันชื่อว่าจังไดเนาะ นามสกุลมันสิเอ้ยไอ้ชื่อมันสิลงท้ายว่านิสนอีหยังเนี่ยนิสนอีหยังเนี่ยนิสนอีหยังนี่นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ <laughs> อยู่บนจะก็ไปอ่านสะกดมาอยู่ บ่ได้สนใจเรื่องชื่อมันเป็นใด เวลาคุยกันมีแต่ my friend my friend เพื่อนของฉันเพื่อนของฉัน ไอ้ ซุมื้อนี่มันก็ยังทักมาพี่น้องทักมาแล้วก็วิดีโอคอลคุยกันซุมื้อ มันก็บ่ได้ดำจนน่าเกลียดเด้ หน้าตามันก็ดีเติบอยู่หน้าตาก็ดี หน้าตาดีหุ่นดี บ่อ้วนหุ่นมันนี่ smart เติบละ มันสิชอบใส่กางเกงยีนแบบ แต่กางเกงยีนใส่เสื้อแขนยาวแบบเป็น เสื้อ เขาเอิ้นหยังเสื้อฮาวายเสื้อเชิ้ตเสื้ออีหยังพวกนี้แขนยาวๆ เวลาไปทำงาน มันเฮ็ดงานอยู่อัน บ่อขุดเจาะน้ำมัน อยู่ชายทะเลสาบ มันถ่ายวิดีโอคอลเวลามันวิดีโอคอลมันก็ถ่ายให้เบิ่ง มันเป็นช่างเทคนิค เป็นช่างเทคนิคก็สิช่างเทคนิคก็ช่างไฟช่างหยังล่ะอยู่บ่อขุดเจาะน้ำมัน โตดำดำแต่ว่ามันบ่ดำคักปานใดดอก บ่ดำแบบ บ่ดำเมี่ยงคือนิโกน่ะแหม บ่เคยมาเมืองไทยจักเทื่อมันว่า เคยมาเมืองไทยเทื่อ43 ปี โอ้43 ปีว่า53 ปี53 ปี มันเป็นน้องยายบลอยู่จักปี4 ปีติยายบล40ยายบล58มัน53นี่แหละคุยกันมันเลิกงานมา อันเนี้ยสิเป็นเวลานอนของมัน เป็นเวลานอนของมันแต่มันเป็นเวลาตื่นของเขา เลิกงานมาก็นั่งสิ อาบน้ำสิกินข้าวสิกินข้าวอาบน้ำสิ นอนก็นอนเบิ่งทีวี ก็ยายบลตื่นมันก็ทักมันก็เห็นยายบลอ่อยมันก็สิ Good morning มา คันยายบลตอบมันก็สิโทรมา วิดีโอคอลมา ก็ได้คุยกันซุมื้อ เป็นเพื่อน ถามว่ามันอยากสายสัมพันธ์แบบใด มันก็บอกมีหลักการที่บนก็ ว่าเฮาเฒ่าแล้ว มันไปหลงเชื่อนู่นนี่นั่นบ่ได้ ประสบการณ์เขาก็มีแล้ว ยิ่งเป็นพวกสีผิวนี่ แฮงยาก ส่วนมากมันจะมีแต่พวก มิตร <laughs> พี่น้อง พวกไนจีเรียพวก ผิวสีดำน่ะ ส่วนมากจะมิตรเยอะ <laughs> มิตรอย่างมิจฉาชีพ เขาก็ต้องใช้ วิจารณญาณ วิเคราะห์ วินิจฉัยวิจัย <laughs> วิจัยวินิจฉัยปัญญา คุยกันไปเถอะพี่น้อง มีบักนี่ดอกผิวสีบักนี่ดอกคุยดี คุยดีคุยไม่รับการ เอาให้คำแนะนำดีดีการเขา เหตุหากลุ่มจังสันจังสี่ ถ้าผู้ชาย ถ้าเขาคุยกับผู้ชายจุดประสงค์ของเขาคือจะถามเรื่องเซ็กก่อน เรื่องความต้องการมันสิบอกเขาเลยว่า ผู้ชายเขาจะคุยแบบนี้แบบนี้นะเพื่อน มันเว้าดีดีเด้ มันแชทมาบอกเขาเนี่ยมันจะว่าผู้ชาย ที่อยู่ในกลุ่มอ่ะ เขาจะต้อง แชทแบบนี้แบบนี้ก่อน เขาจะเบิ่งการแชทของเฮา เขาจะถามเฮาว่า คุณอายุเท่าใดคุณเคยแต่งงานหรอกไป คุณ ต้องการ ความสัมพันธ์ระยะใดแบบระยะสั้นระยะยาวเป็นเพื่อนเป็นแฟนหรืออยากได้คู่ครอง คันเฮาบอกไปแล้วมันก็สิพิจารณา ถ้าผู้ชายแบบนั้น มันบ่ต้องการความสัมพันธ์แบบระยะยาวมันชอบแค่อยากจะ รักแบบชั่วคราวชั่วครั้งชั่วคราว อยากมีสัมพันธ์อยากมีเซ็กแต่ว่า บ่อยากมีข้อผูกมัด มันก็สิถามเฮาแล้วมันก็สิรู้ว่าความต้องการของเฮาเป็นจั่งใด ถ้าเฮาบอกว่า ฉันไม่ต้องการความสัมพันธ์ระยะสั้น ฉันต้องการแต่งงานฉันต้องการหาคนแต่งงานนู่นนี่นั่น บักใดที่มัน บ่ต้องการสิแต่งงานน่ะ มันจะถอย มันจะถอยมันจะแบบว่า พวกกูบ่เอาหรอกเว้ยอีนี่ มันสิผูกมัดกูอิหยังประมาณเนี่ยมันบอกสู่ฟังเบิดเด้มันแชทให้มันแชทแบบแนะนำมาเบิดทุกอย่าง แต่ถ้าคนใด ที่เขาต้องการหาคู่ครองแบบ แต่งงานอยู่ ดูแลกันน่ะ เขาจะคุยกับคุณ นาน จะคุยกับคุณอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆจนเขาจะแน่ใจเขาถึงจะบอกรักคุณเขาถึงจะ นัดเดทคุณนี่ยังเนี่ยมันบอก ดีๆเด้ มันก็บอกเขาดี คุณต้องเบิ่งว่า เขาแชทเขาทักคุณแบบใดหนึ่งเรื่องบนเตียงเขาก็ต้องถามว่าคุณมีเซ็กอยู่บ่ คุณมีเซ็กได้ไหม คุณชอบมีเซ็กบ่อยไหมนี่เขาต้องถามเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติของผู้ชาย แต่ ถ้าถามแต่เรื่องบนเตียง ไม่ plan เรื่องอนาคตหรือไม่ plan ไม่ถาม การเป็นอยู่ของเราเลยว่าเราอยู่ยังไงมีอาชีพอะไร ความสัมพันธ์ แบบจะไปยาวๆมันมามันบ่ใช่มันว่าไม่ใช่ เขาไม่ได้ plan ตรงนั้นก็คือไม่ใช่เขาหวังที่จะมีความสัมพันธ์แค่เซ็ก มันสิบอกเขาดีดี แล้วมันก็ว่ามันกับยายบนมันก็ว่า ฉันก็ชอบคุณนะ แต่ความสัมพันธ์ของเรา มันเป็นแค่เพื่อนเริ่มต้นคำว่าเพื่อน มันว่าเนาะ ความรักมันไม่ได้เกิดขึ้น มันไม่ได้เกิดขึ้น แค่ข้ามคืนชั่วข้ามคืนมันแชทชั่วข้ามคืนมันว่า เราต้องดูกันไปนานๆ วันนี้ผมก็เลยว่า ฉันกับคุณคงเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะว่า คุณยังเด็กคุณยังมีโอกาสหาผู้หญิงที่อายุรุ่นกับคุณได้แต่ฉันเป็นพี่คุณหลายปีเกิดก่อนคุณหลายปีนะมันเลยว่าไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหาห่างกันแค่ไม่กี่ปีมันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ตอนนี้เราก็คบกันเป็นเพื่อนถ้าคุณไม่รังเกียจผมยินดีเป็นเพื่อนกับคุณ ให้คำปรึกษาคุณเอียงก็บอกไปเนาะมันก็แชทมา มันในเวลาคุยกันมันก็ถามอยู่แต่ว่าบางคำที่บนก็บ่เข้าใจ บางคำที่บนก็บ่เข้าใจปานใด คุยกันซุมื้อคุยกันมันก็บ่อยากอายเด้มันก็บ่อยากอายถ้ามันว่างมันก็โทรหาเฮา ถ้าเฮาอยากคุยกับมัน เฮาก็โทรหามันก็รับปั๊บโลดตลอดมันบ่เคยนั่นมันเฮ็ดงานอยู่มันก็รับได้อยู่บนเฮ็ดงานมันก็เป็นทะเลพี่น้องทะเลสาบ บ่แม่นเฮ็ดงาน ตั้งแต่เริ่มต้นเขา หาคู่หาแฟนต่างชาติในกลุ่มเท่าปานนี้มันยังอยู่นำเฮาตลอดแต่ตอนนี้ผมก็คุยอยู่กับ พ่อใหญ่ทางออสเตรเลีย เยอรมันกับออสเตรเลียอะไรที่ผมเบนเข็มอยู่ตอนนี้นะ ก็คุยไปเรื่อยๆแหละพี่น้อง แต่ว่ากับ จัก บุญวาสนาหรือดวงชะตาเฮาสิมีอีกบ่ <laughs> สิมีอีกบ่แต่ก็เว้าไป ขมุกขมัวขมุกขมัวอยู่เพราะปานนั้นล่ะชีวิตก็ได้บ่แจ่มใสจักเทื่อ สีอันใดก็บ่ชัดเจนจักเทื่อ ยายบลก็เลยบ่โฟกัสอีหยังมากมายหรอกในชีวิตทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำวันนี้ให้มีความสุขที่สุดก็พอ นั่นแหละมื้อนี้เช้านี้แดดแจ่มเลยพี่น้องแต่ว่าขี้ฟ้าเริ่มตั้งเข้ามาอีกคือเก่า บ่ได้ฟังพยากรณ์อากาศว่า เป็นจั่งใดช่วงบ่ายช่วงหยังสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวบนปวดหลังพี่น้องปวดหลังปวดเอวเมื่อคืนนี่หมู่บ้านบ่ออกไปทางใด เราก็บ่กินข้าว บ่ได้กินข้าวกินอาหารอยู่ในตู้นี่แหละกินพวก ขนมนมเนย กินโยกงโยเกิร์ตกินขนมปังขนมหยังเนี่ยแบบเนี้ยมันก็อยู่ท้องแม่นบ่พี่น้อง เอากินจังซี่เห็นบ่นี่เป็น แซนด์วิชอีหยังนี่ล่ะแซนด์วิชหมูหยอง แซนด์วิช ปูอัดแซนด์วิช แฮมเบอร์เกอร์อีหยังพวกนี้แหละซื้อมาใส่ตู้ไว้ เวลาอยากก็กินแล้วก็กินนมกินหยังมันก็อยู่ท้องมันก็บ่หิวเพราะว่าเราบ่ได้ออกกำลังบ่ได้เฮ็ดงานเมื่อยมันบ่ได้เสียพลังงานคือว่าพี่น้องมีแต่นอน ก็เลยบ่หิว ไปกินแล้วก็กินยาอาบน้ำนอนเมื่อคืนนี่ นอนก็บ่แม่นว่านอนเตลิดเตเลยนอนดึกคือเก่านอนบ่ค่อยหลับเพราะว่า แชทนั่นแชทนี่แน่หยังแน่ตามเรื่องแหละ YouTube ก็ได้เฮ็ดมื้อละคลิปละหยังก็บ่มีแนวสิเฮ็ดก็บ่มีแนวสินั่นดอกพี่น้องคิดมันก็ลุกมานั่งเว้าสู่กันฟัง มันบ่ได้ไปถ่ายหันถ่ายนี่ให้เบิ่งหมู่บ้านนั่งเบิ่งนอนเบิ่งอัน อากาศด้านนอก วิวบรรยากาศด้านนอกงามพี่น้อง งามเบิ่งแล้วมีความสุขคือยังเฮาอยู่ใน หุบเขาเมืองในหมอกนี่พี่น้องเอ้ย ฝนรินไอขึ้นเป็นละอองเป็น สวยเปิดหน้าต่างเย็นสวยสวย เขาเบิ่งแล้วก็มีความสุขนี่สมกับว่ามาพักผ่อนรีแลกซ์อีหลีเงียบด้วยนะคะเงียบ อยู่บนอยากลุก ยามใดก็ลุกอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่เฮ็ดก็นอนอันนี้คือการมาพักผ่อนอีหลี บ่ได้แบกได้หามบ่ได้อีหยังแม้แต่ร่างกายเจ้าของอยากลุกอาบน้ำแต่งหน้าแต่งตาอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดอันนี้คือการมารีแลกซ์พักผ่อนอยากไปทะเลก็สิไปอยากไปห้างก็สิไปแต่ยายบนบ่อยากไปยายบนก็นอนเล่นนอนแชทนอนเบิ่ง ดูหนังฟังเพลงอยู่ในโทรศัพท์นี่ล่ะเบิ่งคลิปตลกเบิ่งนั่นเบิ่งนี่ไปก็มีความสุขไปพี่น้อง นั่นล่ะก็คือแบบถ้าอยู่บ้านมันบ่ได้ ถ้าอยู่บ้านบ่ได้ เสียงลูกเสียงหลานเสียงไทบ้านเสียงหมาเสียงไก่เสียงกาเสียงโอ้ยอึกทึกคึกโคม บ้านเฮาน่ะมันบ่ได้สงบ บัดนี้ก็เวียกงานเจ้าของก็มีบัดนี้พี่น้อง ก็ต้องลุก หน้าที่ก็ต้องทำ เดี๋ยวก็อยากเฮ็ดอันนั้นขายเดี๋ยวก็ผู้นี้มาซื้อนั่นผู้นั้นสั่งอันนี้ก็อยากเฮ็ดขายแม่นบ่อยากได้เงิน ก็ต้องเฮ็ด ก็ต้องลุกถึงเวลา ตี 5 6 โมงนี่ต้องลุก ดูนี่ตี 5นี่ตี 4ตี 5นี่นอนสบายเพราะว่าเฮานอนดึก เพราะว่าเฮานอนดึก วันนี้มาสิไม่มีใครรบกวนค่ะมันบ่มีใครรบกวน อยากลุกยามใดก็ลุกอยากกินก็กินบ่กินก็แล้วแต่ ปกติแล้วยายผมก็จะเป็นคนกินวันละมื้อสองมื้อ เทื่อมื้อละเทื่อสองเทื่อแค่นั้นนะทุกคนก็เลยบ่ได้ยากอิหยัง อยู่บ้านก็ได้กินข้าวก็ อยากหยังก็เฮ็ดกินเองบ่ซื้อยากอีหลีก็ให้ลูกเฮ็ดให้เจ้าของก็ กินแล้วก็แล้วจังซี่นะ สิบ่ได้กินข้าวร่วมพากับลูกกับหลานกับพ่อกับหยังเท่าใดน้อยนักน้อยนะสิได้กินข้าวร่วมพาเพราะว่าเฮามีงานต้องเฮ็ดคันเฮ็ดแล้วมันบ่แล้วเฮาก็บ่วางมือจังซี่นะ บัดนี้ผู้ใดเขาอยากเขาหิวไปกินก่อนผู้ใดอยากกินหยังก็เฮ็ดกินจังซี่พี่น้องอยู่บ้านเป็นจังซั่นต่อมาจังซี่มันก็เลยเป็นการแบบว่า รีแลกซ์เต็มที่พักผ่อนเต็มที่อีหลี จักสิอยากไปไสบัดนี้ จักสิอยากไปไสมื้อนี้วันหยังมื้ออื่นวันศุกร์ วันศุกร์น้องบัวเขามีนัดกับเพื่อนเพื่อนให้พาไป ขอพร การค้าการขายอยู่วัดอินเดียว่าซั่นในเมือง ไป ถวายขอพรด้วยดอกบัว8 ดอกหรือว่าเท่าใดนี่แหละขอพรในการค้าขายเพราะว่าเพื่อนเขาจะเปิด โต๊ะทัวร์ เปิดโต๊ะทัวร์ ก็ให้ลูกค้าอุดหนุนลูกค้ามาซื้อบริการซื้อทัวร์ซื้อหยังนั่นล่ะ ก็เลยสิพาเพื่อนไปว่าซั่นยายบนว่า ให้น้องบัวว่าง มื้อใดอากาศดีฝนบ่ตกบ่ลง จะไปถวายสังฆทาน ที่วัดกำมะลาให้ พ่อใหญ่บิว ก่อนสิกลับบ้าน ก่อนสิกลับบ้านที่บนตั้งใจไว้บัดนี้วัดหลวงพ่อแช่มนี่ เอาไปเอามาจากสิได้ไปบ่ได้ไปเด้อ คันน้องบัวบ่ว่าง ก็บ่มีผู้พาไปเด้เพราะว่าตอนนี้น้องบัวงานเขาก็หลายคือกันงานหลาย บัดนี้ พี่แดงก็ บ่รู้ว่ากลับมาจากบ้านไป ขาดการติดต่อกับพี่แดงเป็นเดือนแล้วพี่น้อง ทุกคนจำได้บ่พี่แดงที่อยู่ฉลองอ่ะ อยู่ฉลองแล้วอยู่ใกล้ๆวัดหลวงพ่อแช่มแล้วก็น้องตาโตอ่ะ ตั้งแต่ญาติเราป่วยแล้วกลับไปชัยภูมิเป็นเดือนๆกับบ่ได้คุยกันเลย ได้ผลโทรหาแล้วก็ว่าเราอยู่อ่ะ เราไปเที่ยวอุบลจะขามไปลาว เลยพาในโทรหากันอีก ชีวิตชิวๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่างมากมายกับ ชีวิตของคน อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป อยากทำอะไรก็ทำอยาก พ่อใหญ่มันส่งขอความไม่อย่างมาเนาะนี่ มื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานว่าซั่น พ่อใหญ่มัน <laughs> ซื้อมันได้อยู่บ่เดินแล้วว่าพ่อใหญ่มัน พ่อใหญ่มันฟูมันฟู ออสเตรเลียพี่น้องพ่อใหญ่นี่ออสเตรเลีย พ่อใหญ่นี่ก็โอเคอยู่บ่เรื่องว่า อายุเรา66เราเฮ็ดงานอีกปีหนึ่งแล้วก็เกษียณพ่อใหญ่นี่ อัน เลิกกันกับเมีย บ้านเราอยู่บ้านหลังแรกแล้วที่เราอยู่กับเมียเก่าเรานั่น อยู่ชนบทอยู่ติดชายป่าแม่พี่น้อง อันต้นบัก แอปเปิลแล้วนะต้นบักแอปเปิลน่ะแดงจึ้งคืงต้นบักย้อยเป็นต้น แตกกิ่งก้านสาขาบักใหญ่ถ่วมหลังคาเฮือนพุ่นเด้หน่วยแดงจึ้งคืง อยู่ชนบทอยู่ชายป่า มีเห็ดหัวเห็ดหยังเขาย่างดี แล้วว่าบ้านหลังนี้บ้านหลังเนี่ยฉันสร้าง กับมือ2 ปีถึงเสร็จแล้วสั่น ก็สิแม่นภาพเก่าอันละภาพเก่าตอนที่เรา ไปเรื่อยอยู่แต่ว่าเราว่าฉันแอบไปดูฉันก็แอบไปส่องบ้าน หลังเดิมของฉันอยู่นะฉันคิดฮอดว่าซั่นฉันอะไรอาวรณ์มัน เราไปถ่ายรูปมา เอาละก็รูปนั่นแหละเราถ่ายมาแล้วส่งมาให้เบิ่ง หลังบักย้ายอยู่ชายป่าพี่น้องชนบท เลิกกันกับเมีย ได้ยกให้เมีย ยกบ้านหลังนั้นให้เมีย เมียผัดบ่อยู่บัดนี้พอปากับผัวเราเมียบ่อยู่เมียก็เลยขายย้ายเข้าไปอยู่ในเมือง บัดนี้พ่อใหญ่อันนี้ก็เลิกกันแล้วก็ มาซื้อ ทาวน์เฮาส์ ทาวน์เฮาส์เนาะเป็นหลังเป็นหลังเป็นล็อกเป็นล็อกอะเป็นหลังเป็นหลังเป็นล็อกเป็นล็อกอะหน้าบ้านจะมี บ่อนจอดรถแล้วก็มีประตูแล้วก็มี สองข้างที่มันเป็นกำแพงกั้นแต่ละล็อกอะ แล้วปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ปลูกอิหยังดีดี วิดีโอแล้วถ่ายเบิ่ง เป็นแต่อยู่บ้านแล้วแต่ว่า มันเป็นทาวน์เฮาส์เราซื้อ ทาวน์เฮาส์เป็นหลังเป็นล็อกกันล่ะอยู่ บัดนี้ เฮ็ดงานยังเฮ็ดงานอยู่ไปยังไปเฮ็ดงานอยู่ สูงสูง สูง หน้ายาวๆโตยาวพ่อใหญ่น่ะยาวคันมันยายบลไปยืน เคียงเราคือสีเคียงเอวหัวยายบลคือสิอยู่ขีดตะเลใต้ขีดตะเลแล้วหั่นล่ะ แล้วผู้สูงแห้งสูงบักอย่างสูงหนาก็ยาวโตก็ยาวพ่อใหญ่เนี่ย ขับรถอันนั้นขับรถ โฟล์คลิฟต์ ขับรถโฟล์คลิฟต์ยกของออกจากเรือขึ้นโกดัง ยกของจากโกดังลงเรือลงตู้คอนเทนเนอร์บ่ ที่ ขนส่งอ่ะขนส่งทางเรือน่ะมันเป็นบริษัทเป็นโกดังบักไงบนแล้วขับน่ะ ขับโฟล์คลิฟต์ ขับรถโฟล์คลิฟต์ ยามมื้อเช้าก็ขับรถไปจอดรถไว้แล้วก็ ไปขับรถโฟล์คลิฟต์เฮ็ดงานเบิดเวลาแล้วก็กลับบ้านถ้ามื้อใดเบิดงานเร็วก็ได้กลับเร็ว มื้อใดงานหลายก็ได้กลับช้า <coughs> เฮ็ดงาน หยุดวันเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์แล้วก็สิ เข้าไปในเมืองก็สิเป็นร้านขายต้นไม้มักปลูกต้นไม้คือกันพ่อใหญ่น่ะไปซื้อ พวกไอ้ต้นปาล์มเหลืองหมากเหลืองคือบ้านเฮาอะพี่น้องเอามาปลูกนำหน้าบ้านเอามาปลูกนำข้างรั้วข้างหยัง โอ้ยยายบลคิดว่านะมึง ถ้ามันบ้านกูนะถ้ามันกูได้อยู่นะข้างรั้วที่มึงปลูกต้นไม้นี่กูสิปลูกแม่งบักฮุ่งบักกอ มันปลูกได้พี่น้อง ปลูกต้นบักฮุ่งปลูกบักม่วงปลูกหยังได้กินนะเนี่ยออสเตรเลียเนี่ยเพราะว่าอากาศมันร้อนดิมันบ่คืออากาศประเทศอื่นอากาศมันคล้ายๆบ้านเฮานี่ดิ นั่งเครื่องแค่8 ชั่วโมงเองนะไปออสเตรเลียนี่นั่งเครื่องแค่8 ชั่วโมงหนึ่งดิ เราเวลาห่างกันกับเฮาแค่2 ชั่วโมงกว่าๆเอง2 ชั่วโมงกว่าๆ ประเทศออสเตรเลียกับประเทศเฮาอากาศมันก็คล้ายๆกันกับหนาวกว่าเฮาแน่แต่ก็บ่ได้หนาวมากหิมะตกก็สิตกอยู่โซนที่มันเป็นภาคที่ว่าภาคเหนือภาคหนาวภาคหยังคือบ้านเฮาจังซี่ล่ะจังภาคเหนือหนาวจัดอีสานหนาวแต่ก็บ่ปานใดกรุงเทพบ่หนาวอิหยังประมาณเนี่ยก็สิจังกันนี่ล่ะ แล้วก็ว่าอยู่นี่จะโดนๆจะมีหิมะตกแต่ว่าตกก็ตกอยู่บนภูเขาที่มันมีความเย็นจัดอีหยังน่ะแล้วก็เว้าอี เป็นแต่อยู่บ้านแล้วนี่ส่งข้อความปองแปงแปงมาคุยกันได้ โดนแล้วล่ะ แต่ก็ เอาอย่างแน่นอนบ่ได้ดอกพี่น้องคนเฮา เขาคุยถูกข้อเขาก็คุยไปเรื่อยๆถ้าเขาเบื่อเมื่อใดเขา ไปเจอผู้หญิงที่ใช่กว่าเราคุยแล้วสนุกกว่าเราเขาก็อาจจะเลิก คุยกับเราน้อยลงหรือไม่คุยกับเราเลยก็ไปคุยกับคนใหม่แม่นบ่ผู้ชายเนาะเขาก็แบบหาจนกว่าเขาจะเจอคนที่ใช่น่ะ เขาก็หาจนกว่าสิเจอคนที่ใช่กันบางคนเขามาแม่ พี่น้องไม่ได้คุยหยังเลย คุยตายแต่เรื่องบนเตียงคุยตายแต่คุณ มีเซ็ก อาทิตย์ละเท่าไหร่ถ้าสมมติว่าคุณ มีแฟนมีสามีคุณคิดว่าคุณจะมีเซ็กอาทิตย์ละกี่ครั้งถามหาพ่อหาแม่บ่ตั้งแต่แนวเดียวๆอีผลบอกจังซั่นมันก็เศร้า แต่อันจังอัน บักอันโตดำนั่นมันก็เว้าเด้มันก็ว่า เขาก็สิถามเรื่องหมู่นี้นำ ถ้าผู้ใด เว้าตั้งแต่เรื่องนี้ถ้าเฮาบ่เว้านำ เขาก็สิเศร้าเว้าแม่นคันเฮาบ่เศร้าเว้า มันก็เศร้าเว้าคันเฮาบ่บอกมันมันก็บอกเฮาพวกที่ว่าคุยแต่เรื่องเซ็กคือมันต้องการคุยไปคุยมาพี่น้องบางเทื่อมันก็ พวกหมู่นี้นะก็สกามนะคุยไปคุยมาโชว์ของมันก่อน หรือบ่มันก็อยากเบิ่งของลับเฮาเนี่ยพวกมันเนี่ยอย่าทันให้มันเห็นปานนั้นบอกมันไปก่อนเลย แต่คนที่คุยปกติแล้วมันก็คุยมันก็ถามเรื่องมันนี่เกี่ยวแน่อยู่นั่นล่ะแต่ก็ถามพ่อประมาณพ่อสังเขปนะพี่น้องมันบ่ได้คุยอีหยังมากมายขนาดนั้น แต่บางคนมันคุยมันเข้ามาคุยต้องการเพื่อจะ หาเศษหาเลยจะเบิ่งของฟรี อย่าบ่นไปเห็น FC เม่นกันเนาะ ว่าอันเรื่องที่ว่ามีผู้หญิงไปญาติเอาผัวเขาอยู่ในเพจนะเห็นบ่ อยู่ในกลุ่มนี่ล่ะกลุ่มที่พวกอีบนนั่นนี่ล่ะ พี่นั่นเราเป็นคนแชร์มา อีนางนั่นเดี๋ยวนี้บ่เห็นแล้วบ่เห็นมันโพสต์วิดีโอโชว์แล้ว คือสิ จังไดบุเมียเขาหูคือสิด่ากันหรือจังไดก็บ่รู้หรือบักผู้ชายกลับไปบ้านแล้วก็บ่รู้เพราะมาแค่2 อาทิตย์ มาเดทกันแค่2 อาทิตย์พอมาเดทไม่นอนอยู่โรงแรมก็ถ่ายเฮ็ดหยังก็ถ่าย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 เป็นวิดีโอได้พี่น้องถ่ายเป็นวิดีโอแล้วก็โพสต์ให้หมู่เบิ่ง บัดนี้เมียเขาก็เห็นแม่นบ่ล่ะเมียเขาเข้ามาในกลุ่มเมียเขาก็เห็นบัดนี้ก็มีการว่าให้กันนู่นนี่นั่นเดี๋ยวนี้นาง ลบวิดีโอหมู่นั้นออกแล้วก็บ่เห็นโพสต์ใหม่ดอกสงสัยผู้ชายกลับไปบ้านแล้วก็บ่จักเลยจังใดบ่ได้ถามพี่นั้นพี่นั้นบ่ได้บอกให้ฟังอยู่บ่เคยไปยุ่งเรื่องของพวก ส่วนหมู่นี้บ่ปานใดเว้าสู่ฟังก็ได้ฟังบ่เว้าสู่ฟังก็แล้วไปจังซี่นะแต่ก็ฟังไว้เป็นความรู้ก็ดีนะคะเพราะว่าเราอยู่ในจุดนี้เราต้องเสพข่าวสารในจักหน่อยบ่รู้หยังเลยปดเกิดเขามาตัวก็สิตายทิ่มแล้วแม่นบ่พี่น้อง มีบางคนก็ว่า มีเยอะมีเมียอยู่แล้วเข้าไปใน เว็บหาคู่เข้าไปในกลุ่มเพจนู่นนี่นั่นแล้วก็ไปขายขนมจีบไปขายขนมหวานไปขายฝันให้ผู้สาว แล้วก็ขอเบิง นมเบิงอันนั้นอันนี้เขา แต่ก็พอได้แบบว่า เป็นกำไรชีวิตมันนะแม่พี่น้อง ผู้ใดบอกก็บ่ฟัง เมียก็ฮู้เมียก็เฮ็ดหยังบ่ได้พะนะ เมียก็ฮู้เมียก็เฮ็ดหยังผัวบ่ได้ว่าผัวเขามาขายฝันเขามาหาตัวหาหลอกผู้หญิงในเพจหาคู่น่ะในเว็บหาคู่น่ะอันผู้ชายพวกนี้ก็เป็นตานายก็ยังว่าเนาะมันเป็นโรคจิตชนิดหนึ่ง ฮะละต้องระวังให้ดีเราวันนี้บักที่มันมาเดทกับอัน ผู้หญิงในกลุ่มที่พวกยายบุญอยู่น่ะอีนางนี่ก็บ่ ได้เปิดหูเปิดตาหยังเลยเหมือนกับว่า ผัวไผกระซังน่ะมันมาหากูกูสิเอาเนี่ย ผัวไผกระซังมันมาหากูก็เป็นผัวกูเนี่ยมันเอากูกูก็เอามันเนี่ย ผู้ชายจากเขาสิเอาเจ้าของแท้บ่แท้เขามาเดทก็บ่แม่นว่าเขาสิมาเพราะว่าเขาสิมาเอาเจ้าของเลย โอ้ยก็จะว่าคิดจังใดก็เอามาโชว์เอามาโพสคักโพสแน่โพสในกลุ่มน่ะแหมโพสแบบว่า แค่เจอกันแค่สองมือมือเดียวมือสองลงเลยลงแบบลงคลิปแบบรัวๆเลยนะแม่พี่น้อง อันนี้เมียเขาอะเมียเขาหูอยู่แล้วล่ะว่า ผัวเขามานี่ต้อง มีรับลมคมในแหละแต่แล้วก็มาส่งขึ้นเครื่องแล้วว่าแล้วมาส่งขึ้นเครื่อง บัดมารู้โอ้ยส่งผัวขึ้นเครื่องมาหาผู้หญิงแกก็เสียใจล่ะเนาะแกก็เสียใจแต่ตอนนี้ก็บ่รู้ว่าเป็นแนวใดโอ้ยยายบนบอกไปหลายนาทีลูกน้องว่าบ่มีสาระเนาะเว้ามาล้ำจามชา เว้ามาล้ำจามจาไปเอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องบ๊ายบาย